เป็นนั้นคือว่าบ่ผ่านผ่านคือบ่ผ่าน72มันเข้าอยู่แล้วเป็นว่าผ่านคือบ่ผ่าน
เออ
เพราะว่าตัวนั้นมัน72มันอยู่ในหันอยู่แล้ว
เออ
72นี่มันก็คือ72
มี72ก็มาเพิ่มอีก
72กับ54
72กับ74บ่แม่นบอกว่า
เออกับ74
เออกับ74เออ
72กับ74เฮียงกันมา
ปูเพิ่นไปอันกองสลากมาน่ะนะ
เออ
เออเอา FC ครับผมในคลิปที่2นะครับเนาะเอา ว่ายกให้ FC เบิ่ง
โอ้
อันนี้คือมีหลักฐานยืนยันกันด้วยครับ FC ครับผม
ที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
พี่น้องเนาะแต่ว่าจะบ่รู้ว่าจะเห็นกันบ่
ครับผม
มันจะเป็นนวลจะสามตัวคุณบ่
เออ นี่แล้ว นี่ครับ FC ครับผม คือคลิปที่2หันปูไปลงไปไต่กับมา ไปไต่มาก็เลยได้ไปเห็นเลขอยู่กองสลากกันคือ694มันบ่พอ
94
เออว่า600มา900มา400มาแล้วก็เลข12หันเป็นเลขวันที่12ที่ลงไปกองสลาก ไปใต้เราไปเห็นเอียงมากค่อยได้มันมี72นี่กันนี่ละอันตัวนี้แหละยังจำบ่ได้แต่ว่าแห่งได้มา74งวดถึกแล้วครับ FC ครับผม อันนี้ของพ่อศูนย์นะครับเนาะเพราะว่าเก็บทุกเม็ดเก็บทุกรายละเอียด
โอ้
แต่ว่าจำบ่ได้เพราะว่าจะไรนี่ล่ะพอจำได้บ่
72น่ะมันมาเพิ่นเอามาให้เพิ่นจับใบมาให้ใบน้อยๆ
อ่ะ
72น่ะ
โอ้
ให้สองตัวเท่านั้น
เออ
เรียกบ่มีมันบ่มาสามตัวมันได้สองตัวมา
โอ้
ก็มาออกจากของสลากกันละมาน่ะ
เออ
และที่แรกน่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยไปเบิ่งไม้
เออ
ไปใต้แล้วก็เลยลบเข้าไปเบิ่งไม้
เออ
ก็เลยมันได้694นี่
โอ้มาได้สามตัวมา
ได้สามตัวมาตัว72นี่มันยั่งอยู่แล้วนั่นน่ะ
โอ้มันยัง
บอกว่ายั่งอยู่แล้ว
เออเออเออ
แต่ว่าเฮาหันกินปลาตัวนั้นที่
เออเพราะว่าเพิ่นมาเว้าตัวใหม่คือ
เพราะว่ามันจะต้องงวดเด้
แม่นแต่ยังว่าอย่าลืมเด้อเลขต่องวดแม่นบ่
เออเลขต่องวดเพิ่นก็ยังว่าอย่าลืมเลขต่องวดเด้อ
เออเอา FC ถ้าติดตามพ่อศูนย์สัปเหร่ออยู่นะครับ FC กับผมกะสิได้ฮู้อยู่ดอกครับว่าเพิ่นเว้ามาอีหลีครับ FC มันก็มีอีหลีนะครับเนาะก็มาบัดนี้คลิปที่3ที่4มานี่เพิ่นมาย้ำตัวใหม่นี่แมันบ่พอ
ย้ำตัวไม้ย้ำตัว94นี่ล่ะ
เออ
แล้วมันว่าย้ำตัว94นี่มันก็สิ72ก็สิหยาคือกันอยู่
โอ้
เนาะแม่นแม่นแม่นอีหลี
อืม
เพิ่นมาบอกให้เฮาฟังตัวนี้เฮาก็เลยซับไปซับมาซับตัวเก้า
อืม
เออ694 654อยู่นี่ เอออ้าวเพิ่นคือมาย้ำตัวนี้เห็นว่าบ่มันสิออกเลี้ยง456บ่เนาะว่าซั่นคิดในใจก็ไปนำลอตเตอรี่เอาซะ บัตรเลขเพิ่นบอกตั้งแต่คลิปแรกนี่ บอกมากคัก แต่ว่าแห่งลืมบาดนี้ 72 ครับ เพราะว่าเป็นเลขฝันของปู่ต้นโพธิ์ 652 วันที่ 12 จะลงไปใต้นะครับเนาะ แต่ว่าไปมา ปันไดมา 74 ครับผม 652 กับ 45 นี่ตั้งแต่คลิปแรกกับ 12 นะครับเด้อ คลิปแรกคลิปสองมามันสิมี 74 กับ 72 นี่ล่ะ เพิ่นเว้า โตเพิ่นเห็นว่าเพิ่นบังอีหลีเนาะพ่อเนาะ
บังยังวะ
เป็นเลย หลังจากเลขออกไปเป็นเลย มื้อคืนเพิ่นมาบ่พ่อ
โอ้ มื้อคืนนี่แปลกอยู่เลย
ฮะ เป็นเลย
เป็นลมมาอยู่
โอ้ ลมเว่อๆ มาเลยบ่
เออ ลมแฮงอยู่ แต่ทางอื่นบ่ลมดอก ลมใส่อยู่เฮือน
ว้า มันพัดไปเฮือนแล้วบ่เย็นนี่
เออ พัดใส่อยู่เฮือน
ปั่นอยู่หั่นน่ะ
ปั่นอยู่หั่น
โอ้ย
โอ้
ก็ได้ว่าอยู่กับยายอยู่ ว่ายายเฮือนเฮาคือลมแท้ ออกไปเบิ่งข้างนอกก็ไปว่าหั่น ได้ยายว่า
เออ
ก็ได้ออกมา หมาเมื่อกี้ก็นอนอยู่ประตู กี้มึงเห็นหยังบ่ หมาเลยยกคอขึ้น มันก็บ่เห่า
เออ
โอ้
มันก็เลยงวกเบิ่งเจ้าของ เลยว่า โอ้ มาลมแท้ มาลมแต่นี่แท้ มึงสิเอาหยังที่เป็น มันเป็นหยังว่าหั่น
เออ
เมื่อคืนเว้าอยู่
เออ
ยายก็ว่า เจ้าออกไปมีลมบ่ โอ้ย มีแต่นี่แหล้ว รอเฮือนเฮาเลย ทางอื่นบ่เป็นหยังอยู่แล้ว
โอ้
ว่ามันเพิ่นมาหาเจ้าบ่ว่าหั่น เจ้าก็อธิษฐานหาเพิ่นได้เปียงว่าหั่น
นี่
ผมก็เลยว่า โอ้ย อย่าอธิษฐานยาก ตัวเลขของหัวตาออกนี่
เออ
เออ
ก็เลยไปนอน นอนเทียบไป ห้อย มานอนไว้เสียวางสิ
ว้าย
หูผมได้ยินนี่เนี่ย
เออ
คือนอนไว้เสีย เอามานอนจังได๋มันหิวนอนว่าหั่น
เออ
เออ สงกรานต์ดิติ
เออ มันเล่นสงกรานต์เมียอยู่หั่นโอ้ย
เออ
เป็นกาละไปเล่นสงกรานต์นำหมู่เนาะว่าหั่นว่า
เออ
สร้างเป็นบ่
เออ
เออ
เอาคือวางซั่น คนก็มีใจ ผมก็วาง
เออ
เออ
ใจคนก็กะลิบ่มีใจหมาดิว่า
เออ
โอ้ย มันเบิ่งใจแล้วหัวขาวจันทร์พันอยู่
โอ้ คำบอกก็ถือว่าเฒ่าปานนี้ยังเล่นสงกรานต์อยู่บอกก็ถือว่าอันนี้
เออ ป้าแปลงผู้สาวอยู่เจ้
เออ
เออ ว่ามันเป็นหยังจังซี่ ว่าผมว่ามันเป็นหยังเนาะ คิดไปคิดมา ผมก็เลยบอกยาย ยายว่า เจ้าถืกบ่เลขว่า สอดมาหาผมเลยนะ
เออ
บ่ถืกจังไดเลขน่ะ 85 น่ะว่า
เออ
ยายจ้อยๆ ยายเจ้าซื้อนี่ล่ะ ไล่อยู่สองตัวว่าหั่นละว่า
โอ้
ผมมองจะว่าเมียผมถืกเลขนี่
เออ
โอ้
บ้านนี้มื้อเช้านี่ถามเฒ่าถืกบ่ ถืกสองตัว ว้า จะมันแม่นเนาะว่า
แม่นเจ้
เออ
จังได๋เพิ่นคือฮู้จักว่าเจ้าซื้อบ่ จักแล้ว ข้อยก็บ่ได้บอกเพิ่นเดียวว่า
เออ
มาถามมื้อเช้าถืกบ่ ถืกสองตัว
โอ้
ถืกจะได้ 85 ว่า
เออ
เอาถืกเลขบ่ไผบ่ เออ ว่าหั่นแล้วว่า
โอ้
อ้าว ยายนี่ถืกเลขบ่บอกกูตัว ถามแต่อีหลี
เออ
เออ ปู่เลยมาอัน
อืม
บอกจังหูจักเจ้
เออ
อืม
โอ้
บาดนี้ก็มาบอกว่าย่าจืดเรียกแล้วก็
อืม
หันหลังปั๊บเลย
อ่า
หันหลัง ก็เลยจอดว่าหันหลังสิไปใส่เย็น
เออ
บอกเรียกบ่ถือดีจะว่างเนื้อว่าหั่นแหล้ว
อ่า
เออ
คือบ่กามนี่ติ
เออ
เออสิบ่ได้มาอีกที่ว่าสิบ่ให้มาอีกบ้าบ่ให้มาบ่ได้บ่ยอมว่าหั่น
เออ เออ โอ
เออ้
อืม คน
เคยมาแล้วก็ต้องมาว่า
เออ
มาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้เอ้า
เออ
เออ
เว้ามึงดูว่าแก้ปัญหามึงดู
เออสิบ่
เออมันเป็นจังไดติ
เออ เออ
เออมันผ่านไปได้สองงวดได้ทางมันโถ
โอ้อืม
เออ
งวดที่สามจึงว่ากันใหม่
เออ
ว้า
บ่ให้ผิดหรอกงวดที่สามเดี๋ยวให้เจ๋งๆอยู่ว่า
อืม เออ
มันผ่านไปได้สองงวดไปทางมันโถ
โอ้
แต่ว่ามันผ่านนี่คือบ่ผ่าน
ฮะ
เพิ่นว่า
เออ
ฮะ
วันพระนี่คือบ่พัน
เออ ผ่านคือบ่ผ่านเพิ่นว่า
ผ่านคือบ่ผ่าน
เออ
บ่แม่นวันพระดิสั้น
บ้านนี้เป็นนั้นคือว่าบ่ผ่านผ่านคือบ่ผ่าน72มันเข้าอยู่แล้ว
เออ
ฮะ
เพิ่นว่าผ่านคือบ่ผ่าน
เออ
เออ
เพราะว่าตัวนั้นมัน72มันอยู่ในหันอยู่แล้ว
เออ
อ่า
กว่ามันสิบ่ผ่าน
เออ
อ่า
เพราะว่า72มันเข้าในเป้ามันแล้ว
เออ
อ่า
เออ
เฮาก็กินตัวนั้น
โอ
เฮามาเอาตัว้นี้
โอ
เออ
เพิ่น้ว่า
เออ
ผมก็เลยว่าอย่าบังหลาย
เออ
เออ
บังหลายมันก็สิบ่ทันมีคนว่า
เออ
อืม
ไผสิมีเงินจะพัดจะแพ้ไว้ซั่นผมว่า
เออเออ
อืม
จังงวดสามจังเอาตัวเดียวโพดๆรุ่นนอกว่าเราก็ผมมื้อ้คืนนี้แต่ว่าบ่ทันได้
โอ เพิ่นว่า72มันผ่านคือบ่ผ่าน
ผ่านคือบ่ผ่านเพราะว่า72มันเข้าอยู่แล้วเด้
เออ
เพิ่นว่าน่ะให้ไปแล้วเด้
อืม
ให้ไปแล้ว
อืม
72เออให้ไปแล้ว72งวดออกมาเมื่อวาน
เออ
อืม
เพิ่นเป็นสำนึกเมื่อคืนนี้
โอ
โอ้้
ให้ไปแล้วหมู่เจ้าผ่านคือบ่ผ่าน
โอ้ วน
ก็สิบ่ผ่านน่ะเพราะว่าเด็กตัวนั้นมันอยู่หัน
โอ้
72มันอยู่ใน
บ่มันเพิ่นย้ำ72บ่พ่อ
สงสัยนี่แหละเดี๋ยวนี้
เออ
ผ่านคือบ่ผ่าน
ผ่านคือบ่ผ่านนี่แหม
เออผ่านคือบ่ผ่าน
อืม
เออเพิ่นเว้าเป็นปริศนานี่ผู้โพนี่
เออเป็นปัญหาดิเนี่ย
เออ
อืม
แล้วจะสิว่ากันเอาบัด
โอ
อืม้
ให้ไปแล้วว่าหั่น
อืม
เออ
72น่ะผ่านคือบ่ผ่านเพิ่นว่าจังซี่
โอ้
หรือมันสิมันนำ72ออกอีก
ห่วย โอ้ยก็เอาไว้แล้วพอมันก็บ่แน่นอนแล้วเนาะอืม
ว้ายบ่แน่แล้ว มันออก 227เนาะ
เออ
เออมา72ก็
มันคามันอยู่ตรงเก่าดิเฮ็ดจังได๋แม่นบ่ล่ะ
เออ
ตัวเก่าลงล่างแต่ก็หากออกอีก
เออ
เออ
โอ
โอ้
้
นี่แหละผ่านคือบ่ผ่านเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
โอ้เพิ่นว่าจังซี่แหมมันก็เลย
เออมันจังได
สงสัยซั่นแหล้วผู้สงสัยนี่ก็ได้
อืม เป็นผ่านที่บ่ผ่านนี่ติ
เออผ่านคือบ่ผ่านมันเป็นจังไดซินี่อืม
เออ
อืม
แล้วว่าอยู่ผ่านคือบ่ผ่านเด้อว่า
อืม อืม
อืม
มาคุยกัน
อืม
สำนันบ่พอหรือว่าคุยกันยาวอยู่
ยาวอยู่
อ่า
คุยกันยาวอยู่แต่นั้นคนเฮาก็สิประมาณ6 ทุ่มถึงตี 1พุ่นละ
โอ
เออ้
คุยกันนะ
อืม
เก็บทุกเม็ดเนาะครับ FC ครับผม ปู่โพ
แต่ว่า
มาบอกก็ปริศนา
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาจังๆอยู่แม่นบ่พองวดนี้
เออเพิ่นว่าสิให้เป็นจันทร์อยู่
เนี่ยตัวสำคัญตัวเฮา จังที่ละเฮานั่นน่ะ
เฮา เฮาผ่านนี่แหละติ <laughs>
นะเฮาผ่านนี่ล่ะ ผ่านคือบ่ผ่านเนี่ย
เออ
เอาต่องวดปู่โพหังว่ามาเว้าก่อนเด้อครับเด้อแต่ว่าหังบ่ทันได้
บ่ทันได้ฝัน
ฝันบ่ทันได้ชัวร์เนาะพ่อเนาะ
เพิ่นบ่ทันได้มาบอก
เออ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นมานั่นกันซื่อๆมา
เออครับผม
เปียงเที่ยงไปซื่อ
เออ
ต้องเก็บทุกเม็ดติ
เออต้องเก็บทุกเม็ดเห็นบ่งวดที่แล้วเก็บทุกเม็ดมันก็ได้อีหลีอ่ะ
อื
เออ
ม
เก็บทุกเม็ดได้จริงๆนะครับนะ FC ครับผมมีแค่ เม็ดเดียวก่อนครับ FC ครับผมเบื้องต้นนะครับด้วยที่ผมตลอฟังไปเลย คือของพ่อศูนย์นี่นะครับเนาะ พ่อศูนย์นี่เพิ่นสื่อสารกับปู่ต้นโพอย่างเดียว ดีบ่ดี งวดนี้อาจจะมีช็อตพิเศษเป็นบ่พอ
อืม
แม่น
อืม
เพิ่นก็ว่าจั่งซั่นล่ะ
เออได้ยินคร่าวๆว่าสิมีช็อตพิเศษให้
โอ้
เออ
จอครับผม
ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
เอา ผ่านคือบ่ผ่าน ตัวนี้ตัวอย่างเด้อ
เม็ดเดียวโคโลก่อนครับ FC ครับผมนี่ละ FC เพิ่นมัก อย่าว่าตัวเก่าเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับ63มันมาออก36ออก63บนมาออก36ล่าง งวดนี้ก็27บน72ล่าง หยาได้ครับ FC ครับผม โศกมานลำด้วยเป็นเศรษฐีครับ FC ครับผม ในเบื้องต้นเอาไปก่อนเม็ดเดียวครับ